สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ธรรมะดีๆใน สอง นาที
อย่าเพิ่งตกใจนะคะ พี่พบคนเดิมที่มาเล่าธรรมะให้ท่านผู้ฟังยังอยู่นะคะ แต่คลิปนี้เมย์และพี่ภพมาช่วยกันเล่าธรรมะให้มีรสชาติยิ่งขึ้นค่ะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ใกล้ตัวแต่หลายคนไม่ค่อยรู้ตัวเลยครับ โมหะ หรือความหลงตามคำสอนของพระพุทธเจ้า
ใช่ค่ะพี่ภพ หลายคนได้ยินคำว่าโมหะ แล้วนึกถึงอะไรที่ลึกซึ้ง แต่จริงๆ มันก็คือความไม่รู้ ความเข้าใจผิดในสิ่งที่เป็นจริง เช่น คิดว่าความสุขอยู่ที่ต้องมีเงินเยอะๆ หรืออยู่ที่ของนอกตัวตลอดเวลา
ถูกต้องครับ หรืออย่างบางคนรู้ว่าการนอนดึกไม่ดี แต่ก็ยังเลื่อนโทรศัพท์ทั้งคืน นี่ก็โมหะอย่างหนึ่งนะครับ เพราะรู้แต่ไม่เข้าใจจริง
โมหะทำให้เราหลง เช่น หลงในรูปลักษณ์ หลงในตำแหน่ง หรือแม้แต่หลงว่าเราถูกเสมอ ทั้งที่ความจริงอาจตรงกันข้ามก็ได้นะคะ
แล้วเราจะมีวิธีแก้โมหะได้ยังไงครับแม่
เริ่มจากการมีสติค่ะ แค่เราหยุดถามตัวเองก่อน เช่น เราทำอยู่เนี่ย เพราะเข้าใจจริงๆ หรือแค่ตามความเคยชิน แค่นี้ก็คือการเริ่มต้นลดโมหะแล้วนะคะ
ถูกเลยครับ ธรรมะสอนให้เราเห็นตามความจริง เช่น ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ไม่เที่ยงไม่ควรยึดมั่น ถือมั่น
สรุปง่ายๆนะคะ โมหะ คือความหลง ความไม่รู้ ถ้าเราเริ่มรู้เท่าทัน ก็เหมือนเปิดไฟในห้องมืด เราก็จะไม่เดินชนอะไรอีกต่อไปค่ะ
ขอบคุณคุณเมย์และขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่ในธรรมะดีๆใน สอง นาทีนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าท่านผู้ฟังอยากให้พี่ภพมาเล่าคนเดียว หรือชอบให้เราทั้งคู่มาช่วยกันเล่าธรรมะในรายการธรรมะดีๆในสองนาที ท่านผู้ฟังช่วยคอมเมนต์บอกเราด้วยนะคะ เรายินดีทำตามเสียงส่วนใหญ่ของท่านผู้ฟังค่ะ ช่วยกดติดตามให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ